สวัสดีครับ ชาว ITCOOLGANG และ Bigglive บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือ Sony Xperia XA Ultra เครื่องใหญ่มาก 6 นิ้วนะครับ ถือว่าใหญ่มากแล้วก็ขอบชิดนะฮะนะครับ ขอบจอชิดมากนะครับ อย่างที่เห็นตัวเครื่องนั้นก็ยังมีความเป็น Xperia นะครับ ก็ยังจัดปุ่มเหมือนเดิมปุ่มอยู่นี่นะครับ แล้วก็ช่องใส่ซิมก็อยู่ฝั่งนี้ด้วยกันนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็มีโลโก้ Xperia และก็ NFC นะครับ ความประหลาดของกล้องของตัวนี้ก็คือมือถือรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลของ LED flash แล้วก็มือถือรุ่นนี้กล้องหลังก็ยังเป็น 13 ล้านพิกเซล แล้วลูกเล่นต่างๆนั้นโอ้โคตา Sony นะครับ ก็ยังมีเรื่องของระบบเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่เปิดเสียงอะไรให้ฟังทั้งสิ้นหรือไม่ คือระบบเสียงของ Sony ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับเสียงได้ง่ายผ่านตัวของ Audio Setting นะครับ ซึ่งเป็น Clear Plus แล้วก็ Dynamic นะครับ ส่วน Effect เราสามารถที่จะปรับได้แตกต่างมากมายนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังให้เรื่องเกี่ยวกับของ PlayStation ซึ่งเราสามารถสั่งเล่นเกมในนี้ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่เล่นให้ดูเพราะเราจะเล่นเกมหนึ่ง มี FM Radio มาให้นะครับ รองรับ Hi-Res นะครับ ระบบเสียงรองรับ Hi-Res แต่ว่า ยังไม่ดีเท่ากับตระกูล X แล้วก็ X Performance นั่นเองนะครับ ตัวนี้ขายเรื่องจุดเด่นเรื่องความใหญ่ แล้วก็กล้องหน้าที่ดีมากนะครับ ส่วนคะแนน AnTuTu อย่างที่เราทดสอบไว้นะครับ คะแนนไม่ได้แตกต่างจาก XA รุ่นปกติสักเท่าไหร่ เพราะว่าคะแนนอยู่ที่ 48,922 คะแนนถือว่าค่อนข้างจะดีใช้ได้นะครับ เหตุที่คะแนนมันไม่ได้ต่างนี้เพราะว่า CPU นะครับก็ยังคงเป็น MediaTek เหมือนกันนะครับแรมให้มา3แรมให้มาเท่าไหร่นะ แรมให้มา3กิก นะครับความจำหนึ่งตัว16กิกนะครับเพิ่ม micro SD ได้นะครับ MT 6755 คือ CPU ของมันนะครับเป็น Octa-core 1.9 กิกนะครับก็คือตีไป2แล้วกัน นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีใช้ได้นะครับแล้วถ้าเล่นเกม Fruit Ninja ก็ถือว่าค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับ มาในเรื่องของกล้องนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ ข้างหลังเป็น 13 ล้านพิกเซลที่บอกนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอย่างที่ Sony เป็นนะครับ ก็คือเราสามารถเลื่อนสไลด์พวกนี้เพื่อเปลี่ยน การทำงานนะครับ แล้วก็สามารถเลือกแอปต่างๆขึ้นมาได้นะครับ Sony นั้น ไม่ได้เก่ง Manual Mode แต่ว่าการเปลี่ยน Manual Mode ของมันก็คือการปรับซีนต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากหน้าเนียนก็มา soft screen กล้องหลังนะครับ แล้วก็ปรับเกี่ยวกับ white balance นะครับ ได้เหมือนเดิม นะครับ ส่วนกล้องหน้านั้นที่เขาบอกว่าเป็นจุดเด่นก็คือกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับ ระบบป้องกันภาพสั่นไหว OIS แล้วครับ แล้วก็มีการจับตาด้วย แล้วแถมมี LED แฟลชให้ 1 ดวง ค่อนข้างจะครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ แล้วก็ ตัวของระบบการสั่นเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ ซึ่งน่าเสียดายว่าทำไมไม่ใส่การสั่นไว้กล้องหลังด้วย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ส่วนการซูมภาพไม่แตก Sony ก็ยังใส่ไว้ให้ XA เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจบกับการรีวิวนะครับ เรามารู้ราคาของตัวนี้ก่อน 14,990 บาท ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มสำหรับคนที่ต้องการที่จะได้ จอใหญ่นะครับ ใหญ่มาก แต่ว่าประสิทธิภาพอาจจะยังไม่สูงเท่ากับ Samsung Galaxy A9 Pro ก่อนหน้านั้น ฉะนั้นเวทกันที่ดีครับว่าจะซื้อตัวไหน ระหว่างแลกรักแรง แต่กล้องหน้าไม่ดี หรือกล้องหน้าดีแต่อาจจะไม่แรงนะครับ โอเคสำหรับการรีวิวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ